ยันต์โสฬสมงคล ยันต์ครอบจักรวาล ถ้าใครยังไม่รู้จักคลิปนี้ไม่ควรพลาดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนมารู้จักกับยันต์โสฬสมงคลนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักยันต์นี้กัน และยันต์นี้นะครับถือเป็นยันต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นน่ะหรอครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันครับ ยันต์โสฬสมงคลจัดเป็นยันต์ชั้นสูงทำเป็นตัวเลขสามชั้นมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดช่องชั้นนอกลงด้วยตัวเลขสิบหกตัวซึ่งหมายถึงสิบหกชั้นฟ้าหมายถึงถิ่นที่อยู่ของพระพรหมทั้งสิบหกชั้นและหมายถึงพระพุทธคุณแห่งองค์พระพุทธเจ้าสิบหกประการอีกด้วย และยันต์โสฬสมงคลเนี่ยนะครับจัดเป็นมหายันต์ที่นำเอายันต์สามชนิดมารวมกันไว้นะครับและใช้ตัวเลขแทนความหมายมงคลต่างๆของแต่ละยันต์นั่นเอง โดยยันต์โสฬสมหามงคลเนี่ยนะครับก็จะเป็นการรวมยันต์สามยันต์เข้าไว้ด้วยกันนะครับโดยการใช้ตัวเลขเนี่ยแทนความหมายมงคลของแต่ละยันต์นะครับผมซึ่ง จะแบ่งออกเป็นสามชั้นนะครับชั้นในสุดเนี่ยก็คือยันต์จตุโรนะครับผม อันนี้ นี่ผมวงให้ก่อน อันนี้ครับก็คือด้านในสุดจะเป็นตัวแทนของยันต์จตุโร นะครับ จตุโรสี่นะครับผม นวโมเก้านะครับทเวโชสอง ตรีนิสาม นะครับ ปัญจะห้า สัตตะเจ็ด อัฏฐะแปด เอกะหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ชวัชราชาหก นี่นะครับอันนี้ก็คือความหมายของพระคาถาจตุโรนั่นเองชั้นต่อมานะครับก็จะเป็นชั้นกลางก็จะเป็นตัวแทนของยันตรีนิสิงเห อ่า อันนี้นะครับ ก็ แต่ละเลขแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความหมายหรือว่าเป็นคาถากำกับของแต่ละตัวไปนะครับก็จะไล่แต่เลขห้าเลขสามเลขเจ็ด นะครับแล้วก็ขั้นด้วยเลขห้า ลองสังเกตนะครับว่า เริ่มเลขห้านะครับแล้วก็เลขสามเลขเจ็ดผลรวมได้สิบก็จะขั้นด้วยเลขห้า เลขสี่เลขหกผลรวมได้สิบก็จะขั้นด้วยเลขห้า เลขหนึ่งเลขเก้าผลรวมได้สิบก็จะขั้นด้วยเลขห้าแล้วก็เลขสองเลขแปดนั่นเองนะครับ ส่วนชั้นรอบนอกสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นโสฬสมังคะสันเจวะนะครับผม นี่นะครับก็จะมีทั้งหมดสิบหกตัว นี่นะครับก็จะไล่ไปตั้งเริ่มตั้งแต่เลขสิบหก เก้า สี่ ห้า สาม นี่นะครับ หก สิบห้า สิบ สิบสาม สิบสอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สิบสี่ สิบเอ็ด ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีคาถากำกับของแต่ละอันเหมือนกันนะครับผม ก็คือยันโสฬสมหามงคลเนี่ยเป็นการรวมยันสามยันเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นยันจตุโร ยันตีนิสิงเห แล้วก็ยันโสฬสนั่นเองนะครับผม ส่วนคาถาและอักขระที่ล้อมยันอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นยันโสฬสมงคล ก็จะใช้เป็นคาถาบารมี สามสิบ ทัศ แต่ถ้าหากว่าเป็นยันโสฬสมหามงคล ก็ใช้เป็นคาถาจตุราวุธ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสี่ด้านดังนี้ครับ และอักขระคาถาที่ล้อมรอบเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นยันโสฬสมงคลเนี่ย ก็จะใช้เป็นคาถาบารมี สามสิบ ทัศนั่นเองนะครับผม แต่นี้เนี่ยนะครับจะเป็นยันโสฬสมหามงคล ก็จะใช้เป็นคาถาจตุราวุธนั่นเองนะครับ โดยที่จะแบ่งแบบนี้นะครับผม ก็คือ ด้านซ้าย ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายนี่ จะหมายถึงอาวุธอาลาวกะยักษ์นะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธของยักษ์ จะมีบ่วงเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านขวา ด้านขวานี่นะครับ อ่า ด้านขวาอาวุธยมราชานะครับ มีในตาเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผม ด้านบน ด้านนี้ อาวุธพระอินทร์นะครับ จะมีสายฟ้าเป็นอาวุธ ส่วนด้านล่างนี่นะครับ อ่า เป็นอาวุธท้าวเวสสุวรรณ จะมีคาถาเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเป็นคาถาบารมี สามสิบ ทัศล่ะ อ่า จะแบ่งยังไง ก็คือว่าด้านบนนะครับของคาถาบารมี สามสิบ ทัศเนี่ย ก็จะเป็น อิติ ปาระ มิ ตา ตึง สา นะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นด้านขวา นะครับ ด้านขวาผมขออนุญาตหมุนแล้วกัน จะได้เขียนได้ ด้านขวานะครับ จะเป็นอิ ติ สัพ พัน ยุ มา คตา อ่า ส่วนด้านล่างนะครับ หมุนหมุนหมุน ด้านล่าง ก็จะเป็น อิติ โพธิ มะ นุป ปัตโต อ่า ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอิ ติ ปิ โส จะ เต นะโม อ่า ก็ถ้าเป็นคาถาบารมีสามสิบทัศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เพราะว่าการรวมยันสามยันเข้าไว้ด้วยกันไหนจะคาถาล้อมรอบทั้งคาถาบารมีสามสิบทัศทั้งคาถาจตุรวุธก็ไม่แปลกนะครับที่จะทำให้ยันโสฬสมหามงคลเนี่ยเป็นยันที่มีพุทธคุณมีพลานุภาพครอบจักรวาลเลยทีเดียวไหนจะช่วยเรื่องการเสริมบารมีเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและยังช่วยเรื่องการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆและยังช่วยเรื่องการป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันลมเพลมพัดป้องกันคุณไสยและภัยร้ายทั้งปวงได้อีกด้วยนะครับและยันโสฬสมหามงคลเนี่ยนะครับก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมักจะมีเห็นตามเสาหลักเมืองหรือว่าตามวัดเก่าแก่ต่างๆนั่นเองนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยนะครับมักจะทำออกมาเป็นผ้ายันหรือว่าทำออกมาเป็นตะกรุดนั่นเองซึ่งเกจิอาจารย์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยรู้จักกับตะกรุดโสฬสมหามงคลนั่นก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเกจิชื่อดังของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ และสำหรับคาถาของยันโสฬสมหามงคลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยอย่าลืมลงไปดูลงไปอ่านกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยันโสฬสมหามงคลสุดยอดยันพุทธคุณครอบจักรวาลถ้าหากว่าเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ